วันนี้กลับมาที่อุบลนะครับ อุบลวันนี้เราก็เริ่มที่จะปูหญ้าเทียมนะครับ จะดึกดื่นค่ำคืนขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับลูกค้าจะมี เตะนะครับ มีนัดการแข่งขันเนี่ยประมาณหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับ หลังจากที่คนงานเราก็จะกลับช่วงสงกรานต์เหมือนกันนะครับ ก็เลยเป็นการประจวบเหมาะที่ว่าต้องไล่งานเร่งงานเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเตะสามารถที่จะแข่งขันได้นะครับ ที่นี่เป็น อุบลนะครับ สนามที่ 2 เป็นสนามในร่มนะครับ ขนาด 6-7 คนนะครับ ก็ มีปกติเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีสนามแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับการ เขาเรียกว่าเป็นที่ยอดฮิตนะครับ คนมาใช้บริการกันเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ขึ้นสนามที่ 2 สนามที่2เนี่ยจะเป็นสนามในร่มนะครับ ทีมงานเราก็ลุยกันเต็มอัตราศึกนะครับ ไม่ว่าจะดึกดื่นขนาดไหนนะครับ เพราะว่า หลังคาพอเสร็จแล้วนะครับ หลังคาเนี่ยเวลาที่ เขาเรียกว่า เชื่อมอยู่ทาซุ้งทาสีเนี่ยนะครับ เราจะไม่ทำนะครับ เราจะไม่ปูหญ้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ หลังคาเนี่ยเรื่องพวกเชื่อมนะครับ ทาสีก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือมุงหลังคาก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่าง ปูหญ้าเทียมทำระบบชั้นพื้นฐาน แล้วก็ปูหญ้าเทียมไปด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็เร่งงานกันเต็มที่นะครับ จะเห็นได้ว่าดึกดื่นค่ำคืนยังไงเราก็ยังลุยกันนะครับ รอติดตามนะครับ เสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน สวัสดีครับ